สวัสดีจ้าท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้นะคะป้าตุ๊จะพามาบำรุงบอนสีกับไม้ประดับ ไม้มงคลกันนะคะด้วยสูตรเด็ดสูตรนี้เลยจ้า วัสดุอุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะ ก็จะมี ชูรสค่ะหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เขาจะเร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยจ้า แล้วก็มี เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเขาก็จะมีวิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง นะคะนี่ก็ช่วยระเบิดราก ทำให้ลำต้นแข็งแรงก้านอวบใบใหญ่เลยนะคะ ตามด้วยน้ำซาวข้าวค่ะน้ำซาวข้าวนะคะก็จะอุดมไปด้วยวิตามินกับเกลือแร่นะคะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวก็ได้นะคะ พวกบอนสีไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต่างๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่นี่ก็ช่วยใน การเจริญเติบโตของพืชได้อย่างดีเลยค่ะ มาดูวิธีทำกับป้าตุ๊เลยนะคะ วิธีทำนะคะป้าตุ๊จะใช้น้ำซาวข้าวหนึ่งแก้วค่ะ หนึ่งแก้วใหญ่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ ชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝานะคะ ใส่ลงไปเลย ฮอร์โมนไข่ค่ะสองฝานะคะ รับรองค่ะ พืชผักของเราสวยงาม บอนสีก็สวยงามสีสวย ต้นใหญ่ใบอวบกันเลยนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนให้ชูรสของเราละลายเลยจ้านี่คือหัวเชื้อของป้าตุ๊นะคะ เดี๋ยวป้าตุ๊จะนำไปผสมน้ำเปล่าอีกห้าลิตรค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้จ้า ไปค่ะ ไปเอาน้ำเปล่ามาเลย ห้าลิตร เราได้น้ำเปล่ามาแล้วนะคะ ห้าลิตรจ้า เราก็เอาหัวเชื้อของเราเทผสมลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะเพื่อนๆ เราจะนำไปลดลาดบนดินก็ได้นะคะ หรือจะไปฉีดพ่นทางใบก็ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าตุ๊จะใส่ฟอกกี้ไปฉีดเลยค่ะปิดฝาเลยไปค่ะ เดี๋ยวเรานำไปฉีดพ่นกันเลยนะคะ นี่นารายณ์เรืองภพนะคะ เห็นไหมคะ เขาแตกกอออกแตกใบใหม่เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ป้าตุ๊ก็จะฉีดพ่นลงไปเลยนะคะ ฉีดไปเลยค่ะแตกกอสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยแตกน้องใหม่มาเยอะเลยค่ะ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะอันนี้ต้นสะแยกของป้าตุ๊จ้า ฉีดลงไปเลยค่ะ ฉีดพ่นลงไปเลย นี่ก็แตกสวยงามมากเลยค่ะ เสน่ห์จันเขียวค่ะฉีดพ่นกันลงไปเลยนะคะแตกใบใหม่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้สตรอเบอรี่สตาร์นะคะกำลังกัดสีสวยเลยค่ะอันนี้เราจะลดลาดลงไปเลยนะคะลดลงไปรอบๆเลยค่ะลายสวยมากเลยค่ะจุดสีแดงเข้มเลยนะคะเพื่อนๆแตกเยอะเลยค่ะเพราะเรามีสูตรดีๆมาบำรุงเขานะคะอันนี้ฮกหลงนะคะเพื่อนๆป้าตุ๊ก็จะลดลงไปเลยจ้าเขากำลังกัดสีสวยนะคะลดไปหนึ่งแก้วเลยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะของป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ
ป้าตุ๊ Channel จ้า